ครับสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้จะเป็นวันเขาดาวนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศของการ นับถอยหลังแล้วก็จุดพลุ ฉลองงานเขาดาวให้ชมนะครับ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ที่ผมมานะครับประมาณ 2 ทุ่มกว่านะครับเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ คนมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ
เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยนะจ๊ะ
คลิปนี้คงไม่ได้ถ่าย แผงขายสินค้าให้ชมนะครับเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วผมก็ถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมยังจุดที่เขา จุดพลุนะครับ เนี่ยนะครับ บางจุดคนก็เยอะนะครับ สินค้าบางอย่างที่ ได้รับความนิยมนะคนก็จะค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ในเขตของจังหวัดระยองนะครับ ก็จะมีจัดงานเคาน์ดาวน์อยู่ ด้วยกันทั้งหมด3ที่นะครับ อย่างที่ผมมานี่ก็อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะก็จะเป็น พระเจดีย์กลางน้ำนะครับที่อยู่ในเขตของตัวเมืองระยองนะครับ แล้วก็ที่ หาดแสงจันทร์นะครับ อันก็เป็น สถานที่ที่แรกนะครับที่ จัดร่วมกับทางททท.นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสถานที่จัดงานหลักของจังหวัดนะครับ เนี่ยนะครับ สินค้าบางอย่างก็ จะได้รับความนิยมค่อนข้างจะเยอะนะครับ บางคนก็จะชอบกันนะครับ มาในจุดตรงนี้คนจะค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะครับ คนก็จะมาออกันอยู่ฝั่งด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเวทีกลางนะครับ แถวนี้คนเยอะนะครับ นี่นะครับ คนจะมาคับคั่งอยู่ในส่วนนี้นะครับ
แต่บอกเลยว่า
เนี่ยนะครับ สินค้าที่ได้รับความนิยมคนก็จะเยอะนะครับ
เอาดาวไปพร้อมๆกันนะคะ
เอาขอเสียงพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายหน่อยครับ
ว้า
เอานับถอยหลังพร้อมๆกันเราจะเริ่มนับตั้งแต่10นะครับผม9
ว
8 7 6
5
4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ครับเข้าสู่ปีใหม่ 2565 ทั้งปีขานทอง ได้ดูนะฮะผู้ของเราโอ้โห
และสำหรับชุดการแสดงพลุชุดนี้นะคะเป็นชุดการแสดงพิเศษค่ะคุณจะได้พบกับพลุตะการตากว่า 700 นัดด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งชุดของเรานะครับใช้ชื่อว่าพยัคฆ์ไกรศรีบารมีพุทธคุณสวัสดิ์ พิพัฒน์ ผลมงคลชัยเลิศครับ
และนี้ตอนนี้เราก็เริ่มเฉลิมฉลองนะคะก้าวเข้าสู่ปี 2565 อย่างเป็นทางการค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสำหรับใน ปีนี้นะคะ โอ้โห
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายได้นะครับ กับความสวยงามของพลุแบบนี้เก็บเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราตลอดปี
ว้าว
2565 นะครับ
เอาล่ะนะคะเชื่อว่า
พรุ่งนี้ถือว่าเป็นน้องหญิงก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่งี้เอาหันไปบอกคนข้างๆ
ค่ะ
Happy New Year
Happy New Year
สวัสดีปีใหม่นะ เป็นการมอบกำลังใจ ให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรอาจจะเจอเรื่องที่ดีบ้างเรื่องที่ไม่ดีบ้างแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าถ้าเรามีกำลังใจมีไฟในตัวเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและสิ่งต่างๆไปได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนี่คือกำลังใจที่จะส่งให้ที่เราพอจะทำได้นะครับให้กับพี่น้องชาวจังหวัดระยองหรือว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวในงานของเรานะครับ
โอ้โห ตอนนี้นะคะดูกันแบบเพลิดเพลินมากอันจริงอยู่ด้านบนเวทีนะคะยังมีความแบบตื่นตาตื่นใจนะคะสมกับที่เรารอคอยนะคะหลายคนบอกว่ารอคอยกันมาตั้งแต่วันที่
ตื่นเต้นเนาะ
29 วันนี้ได้พบกับความสวยงามค่ะของพลุในงานนี้ปีใหม่นี้ที่ดอกกราย 2565
นี่คือ
ว้าว
The Wonderland Celebration ครับ
โอ้โห
เอาละครับ